เนี่ยซื้อมา300,000โอ้ราคา300,000ครับ
350,000
รีวิวครับรีวิว บูมอาร์มพิเศษครับ โคมัสุ PC 120รุ่น2คุณปูครับ ราคา320,000ซื้อมาครับสดๆร้อนๆครับเกานอกครับดูโซ่ครับผม รอซ่อมครับนี่ น่าจะทำแพร control ครับช่างเต้ยบอกว่าอีกอาทิตย์หนึ่ง ซ่อมขายครับ ซื้อมาซ่อมขายโซ่ดีครับ
แต่ว่ามัน คอน
ซื้อมาใหม่บ่ครับนี่
2-3 เดือน
อืม
ไปให้งานมาบ่ ชั่วโมง 1,500 ไปว่าชั่วโมง 1,500
บูมอาร์มพิเศษ คุณกี ดี ราคา300,000ครับ ซื้อมา ผมมาสุคุณปู ซีเรียนไหนไม่รู้ครับ รุ่นสองครับรุ่นสอง เป็นบ่ โอ้มีแต่เหล็กไว้หลาย เครื่องเยอะนิดนึง อาร์มดีครับอาร์มดี อาร์มดีครับ ยืมนิดนึง รอซ่อมครับ รอซ่อมคันนี้ แอร์มีครับแอร์จากญี่ปุ่นเลยช่วงนี้ control ชกมวย นี่ครับชกมวยชกมวย สตาร์ทเครื่องไม่ได้ครับตอนนี้320,000โอ้ซีเรียนยังอยู่
เขาว่าบอกไปเดี๋ยวบอกไปขาย
120รุ่นสอง เปลี่ยน carrier ไหมครับ
ที่เบิ่งว่าคนนั้นมันแตกแล้วครับ มีดมกัน
อ้อแดดไหม
มันได้ห่มมัน บ่ขันบ่ห่มมาที่ห่มอยู่ว่ารถบดจอดอยู่นี่ พ่อตื่นห่มมาได้บ่บด
<laughs> ดูแค่นี้แล้วกันครับ ราคาแล้วจะขายอยู่นี่
ได้ก็ขาย
ขายให้ครับ
ถามเพิ่นพุ่นแล้วเพิ่นขายอยู่ดอก ซื้อมาคืองัวนี่แหละเนี่ยซื้อมาได้ก็ปล่อยไป
เอามาขุนขายไว้ซะเนาะ
ไปทำงานชั่วโมงขึ้นมาครับ
เจ้าไปถอดโซ่กันบ่เตี้ยฮะเจ้าไปถอดโซ่กันบ่บ่มันดีเสียแตกอีนี่
โอ้แตกเลย แตกครับแตกแคเรียแตก
คนนั้นก็ว่าดีคนนี้ก็ว่าดี
ชกมวยครับเดี๋ยวนี้ชกมวยคันทุน
มันบ่ได้ก็จะเมื่อขายเป็ดขายไก่พุ่นละมื้อแลง
ซ่อมง่ายอยู่ เหมือน PC
ใช่นี่เพิ่น
นึกว่าที่เมือง
100รุ่น3ครับที่เราทำได้
เงินขายเป็ดเงินขายไก่ขายนั่นเรื่อง
คือกันเลยปะ
บ่ได้สิเตาขึ้นน้ำเหลวน้ำเบื่อ
PC นี่รุ่นนี้
หมดได้ก็ได้
เปลี่ยนลิงก์ด้านใน
มันบนมือแล้วไหนนี่นะจ๊ะ
ฮะ
มือนะ
น้ำมันเบิดเมื่อแล้วเท่าไหร่
3,000นี่แหละ
3,000
3,000 3,500นี่แหละคันว่าเอาอีดี
โอ้น้ำมันวัน
มันคล่องค่ะมันกับบ่นั้นแล้วแต่นั่นคือกันล่ะ
แล้วแต่งาน
แต่ดอน
แล้วแต่ดินแต่งาน
ดินแหงดินเหนียวดินนั่นไปทาง
เบิดเมื่อละ3,500จี
ก็เอาเขาแล้วเนี่ย ค่ะอันมองแม่ในดินทะเลที่เราเที่ยวไปลงจากเที่ยวก็60-70เที่ยวเนี่ย ค่ะ ถ้าพ่อท่านก็
ดีมาไว้ก็แต่งไว้ได้ดีได้ดีก็ขาย เอาไม่มาเกี่ยวหญ้าให้กินอีก
จังไหน
ป่านงัว
เออ แมนแมนเขาก็ลอกน้ำมองที่มีน้ำเขาก็ลอกไว้หั่นล่ะ
ตัวแต่ละอย่างมันก็จะเบาได้เว้ย
เออค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นที่ออกจะตี 3พุ่นละไปหอดเขาก็ที่เช้า
ที่เก่าหั่นน่ะ
เออแต่ที่
มันน้อยเดียวหั่นน่ะ
ที่มีบ่อ
เดียว
เหลืออีกเดียวนะ
3,000
เตรียมพร้อมเด้อไปบอกรถเด้อไปบอกเจ้าของบ้านไม่รู้ว่ามื้ออื่นที่เอารถดินเขาเด้อ
โอ้
ค่ะค่ะแล้วก็ขูดทันได้เอาค่อยไปเบิ่งสา โอเค มาโอ้อาจจะเช็ครถเบิดไป30,000นั่นเนี่ย
แห้งขี้จ้ะ
เออมันจะหากันได้หลายอีกเถือบดอก
โอ้ยหาคนเดียวแล้ว
เออเมื่ออื่นเมื่อเดียวได้แล้วเออ
ลึงตึงตัง
เออ
ก็มันนัดเขานัดหลายมือแล้วเนาะมันนัด
ไปมังปลาที่วัดกันอีกข้ามยามหรอกโอ้ยหลวงพ่อผมว่าดอกมากทำกันเลย
เออ
ไฟผมมี
เออ
กองไฟไม่ได้ใส่ไฟตาเนี่ย อ๋อ